สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงโรคลมพิษ หลายคนอาจคิดว่าไม่ร้ายแรง แต่ทราบหรือไม่คะ ว่าอันตรายจากโรคลมพิษ อาจส่งผลถึงแก่ชีวิตได้เช่นกัน ซึ่งวันนี้คุณหมอมีรายละเอียดที่น่าสนใจมาฝากค่ะ
โรคลมพิษเป็นโรคผิวหนัง ซึ่งมีลักษณะเป็นผื่นหรือเป็นปื้นนูนแดงไม่มีขุย ขนาดอาจจะแตกต่างกันตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร จนถึงขนาดใหญ่เกิน สิบ เซนติเมตร ผื่นที่เกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นรวดเร็วและกระจายไปทั่วบริเวณต่างๆของร่างกายและแขนขา ผื่นส่วนใหญ่มักจะยุบหายไปภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและไม่เหลือร่องรอย โรคลมพิษสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือโรคลมพิษเฉียบพลัน ผู้ป่วยจะมีอาการผื่นลมพิษเป็นๆหายๆภายในระยะเวลาไม่เกิน หก สัปดาห์ ซึ่งสาเหตุที่พบบ่อย เช่น การติดเชื้อ ผู้ป่วยส่วนหนึ่งมีสาเหตุจากการรับประทานยาหรืออาหารบางอย่าง หรืออาจจะเกิดจากแมลงสัตว์กัดต่อย ผู้ป่วยลมพิษเฉียบพลันบางราย อาจมีอาการรุนแรง ผู้ป่วยควรรีบไปพบแพทย์โดยเร็ว เนื่องจากว่าบางรายอาจจะมีอาการรุนแรงมากจนถึงทำให้เสียชีวิตได้ และกลุ่มที่สองคือโรคลมพิษเรื้อรัง ผู้ป่วยในกลุ่มนี้จะมีอาการผื่นลมพิษเป็นๆหายๆ อย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ ผู้ป่วยกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งไม่สามารถหาสาเหตุได้ เนื่องจากเกิดจากความแปรปรวนภายในร่างกาย ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งมีสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน อากาศเย็น การกดทับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบในประชากรวัยทำงาน คืออายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี การรักษาส่วนใหญ่แพทย์มักจะให้ยาต้านฮิสตามีนหรือยาแก้แพ้ นอกจากนี้ไม่ควรแกะเกาบริเวณผื่น อาจใช้ยาทาเช่นคาลาไมน์เพื่อช่วยลดอาการคัน ในผู้ป่วยลมพิษที่สงสัยว่าอาการที่เกิดขึ้นเกิดจากการแพ้อาหาร สามารถทำการทดสอบได้ ถ้าผู้ป่วยมีปฏิกิริยาบวมนูนแดงขึ้นที่บริเวณนั้น ร่วมกับมีประวัติที่สัมพันธ์กับอาหารที่เกิดขึ้น ก็แพทย์ก็จะให้การวินิจฉัยว่าผู้ป่วยดังกล่าวมีอาการแพ้อาหาร ผู้ป่วยโรคลมพิษที่มีอาการเป็นๆหายๆและรับประทานยาแก้แพ้หรือยาต้านฮิสตามีนและอาการไม่ดีขึ้น แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุต่อไป
ถึงแม้เป็นเพียงอาการผื่นคัน แต่หากเราไม่สนใจที่จะรักษาอย่างจริงจัง อาจจะเกิดอันตรายมากกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะคะ
ผู้ป่วยลมพิษบางรายมีอาการรุนแรง กระทั่งมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก หรือมีหน้ามืดเป็นลมได้ ถ้ามีอาการดังกล่าวควรรีบไปพบแพทย์ในทันที เนื่องจากว่ายารับประทานที่ได้มาอาจจะไม่สามารถควบคุมโรคได้ อาจจะเป็นต้องใช้ยาฉีด หรืออาจจะเป็นต้องพิจารณารับเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน